มีคำถามมาจากเกษตรตามฝันนะครับ ว่าถ้าเราเอาปุ๋ยสูตร 16-8-8 นะครับ 2 ลูกหรือว่า 100 กิโลกรัมนะครับ มาผสมกับปุ๋ยสูตร 15 5 20 1 ลูกหรือว่า 50 กิโลกรัมนะครับผมถามว่าปุ๋ยที่ได้จะเป็นสูตรอะไรนะครับ เอาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ถ้าปุ๋ยสูตร 16-8-8 ครับ 100 กิโลกรัมนะครับ ก็จะมี NPK เท่ากับ 16-8-8 นะครับ ตรงนี้ก็ตรงตัวไปแล้วนะครับ ก็คือ 100 กิโลกรัมนะครับ แล้วทีนี้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 นะครับ ถ้า 100 กิโลกรัมนะครับ ก็จะมี NPK เท่ากับ 15 5 20 นะครับ แต่ถ้านำมาเพียง 50 กิโลกรัมหรือว่า 1 ลูกนะครับ ก็จะเป็น 7.5 2.5 แล้วก็ 10 นะครับ นี่ก็คือปริมาณ NPK เพราะฉะนั้นเมื่อนำปุ๋ยทั้งสองสูตรมาผสมกันนะครับ นั่นก็คือนำ 7.5 ไปบวกกับ 16 นะครับ ก็จะได้เป็น 23.5 นะครับ 2.5 ไปบวกกับ 8 นะครับ ก็ได้ 10.5 นะครับ แล้วก็นำ10 ไปบวกกับ 8 ก็ได้ 18 นะครับผม เพราะฉะนั้นปุ๋ย 150 กิโลกรัมนะครับ จะมี NPK เท่ากับ 23.5 10.5 นะครับ แล้วก็ 18 ครับ แต่ถ้าว่านะครับ การคำนวณสูตรปุ๋ยนะครับ เขาจะ คิดที่ 100 กิโลกรัมครับ พูดง่ายๆถ้าเราปุ๋ยสูตร ปุ๋ย 150 กิโลกรัมนะครับ มาเพียง 100 กิโลกรัมครับ จะมี N เท่ากับ 23.5 นะครับ คูณ 100 หารด้วย 150 นะครับ ก็จะเป็น 15.6 นะครับผม ส่วน P นะครับ ให้นำ 10.5 ตรงนี้นะครับ มาคูณ 100 หารด้วย 150 ก็จะเป็น 7 นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น K หรือว่าโพแทสเซียมนะครับ ก็จะเป็น 18 นะครับ มาคูณ 100 หารด้วย 110 ก็จะเป็น 12 ครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรานำปุ๋ยสูตร 16-8-8 นะครับ 2 ลูกหรือว่า 100 กิโลกรัมนะครับ มาผสมกับปุ๋ยสูตร 15 5 20 นะครับจำนวน 50 กิโลกรัมหรือว่า 1 ลูก ปุ๋ยที่ได้นะครับ ก็จะเป็นสูตร 15 7 12 นะครับ นี่คือคำตอบนะครับผม